ผู้หญิงหรือว่า
มันต้องผู้หญิงอ่ะ
เสื้อดำ
คือมองเรื่องน้องเป็นคนขี้กลัว เลยใช้อ่ะ
หนูกลัวมากเลยอ่ะ
พวกขี้กลัวผ่านได้ง่ายกว่า
เหมือนคนจิตอ่อนผ่าน
ใช่ แค่นั้นแหละเดี๋ยวหมอทำน้ำมนต์พรมให้แล้วก็ลดหนูก็จบแล้วก็ลื้อแม่งไปเลยปลูกเราผีมันจะเก่งกว่าเราไม่ได้หรอก อ่ะหนูหลบไปเลยเอาตรงนี้แหละน้ำมันไม่ไหวยุงเยอะตาขอน้ำมนต์มา ตั้งเลยตามเลย
เรารับว่า
รถกลางวันยุงลายกลางคืนยุงโคตรสูง
กว่าสว่างหนูเปิดไฟนอน
มนเคยสังเกตไหมหมอใช้แต่น้ำตาสิงห์เลย
ใช่ครับ
มันเป็นความฝันหมดอันนี้ ผมก็ถามว่าทำไมต้องใช้น้ำตาสิงห์เขาบอกว่าสิงห์มันคือสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ ไม่มีแค่นี้ไง
ราชสี
ไม่มีแค่นี้เอง ไม่มีหาเลยเชื่อน้ำไม่เป็นใหญ่
มีช้างก็สู้ไม่ได้
เดี๋ยวอ่ะผมก็จะทำน้ำมนต์องค์การธรณีสารเพื่อถอนตรงนี้
ช้างโกรธ
เรื่องอยู่
ไม่เลือกวาวเลยนะ
อยู่ตรงหน้ากล้องเลย
โยหยุดเทียนของได้เลยโย หยุดเทียนของได้เลยเอารองเท้าออกก่อนนะ พี่แล้วผู้ชายหัวเธอผมหยิกตัวดำ คือใครรู้ไหม
หัวเธอ
หัวเธอผมหยิก
แจ็คน้อย ใครมีแจ็คไหม
มีไฟแช็กไหมพี่เขาว่า
ไฟไม่ค่อยแรง
มันบอกว่าอย่ามายุ่งกับ
ดังไฟลอย
โดนเหมือนกันเลย
ฮะ
ก็ในฝันหนูเขาบอกว่าไม่อย่ามา
แต่ของหมอคือหัวเธอผมหยิกนะ
อันนี้ไม่เห็นค่ะไม่เห็นเป็นเงาอย่างเงี้ยค่ะ
คนที่โดนที่เขาฝัน
แล้วก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งใส่แว่นอายุ16 17ในความรู้สึกรู้ว่าคนนี้อายุไม่เกิน17ใส่แว่น
อันนี้ไม่เห็นเห็นแต่
คนงานเขมรหรือเปล่า พวกคนงานเขมรหรือเปล่ามีหลายชุดนะ ก็มีคนงานเขมรอยู่หลายชุดนะหมอ สมัยที่เราเลี้ยงหมูอะไรเนี่ยมีมาอยู่ตรงเนี้ย
เอาแล้วเขาตายที่นี่เหรอ
อันนี้ผมไม่ทราบว่าเขายังไงแต่ก็มีคนงานมาหลายชุดอยู่
กลับเร็วงั้น โยไฟโยไฟ
เดี๋ยวหมอให้เขาปักให้เสร็จนะ
ตรงนี้มันคูณ
ปักเลยพี่
หาอะไร
ขวดได้เลยขวด
ลองคิด
จริงเลย
ขวดแล้วฝั่งนี้
พี่หันหน้าเปิดหน้ามาทางนี้
น่าเป็นผู้หญิงมาก
แล้วเทียนนี่ก็
อย่างแบบนี้มันไม่น่าเป็นกระเทยนะ
ใครเป็นแล้วใครเป็นตุ๊กต่อยนะ
มันน่าเป็นผู้ชายมากเลยคุณมันโคตรดีด้วยว่ะ
เป็นน่าจะต่อยนะ
ทำไม มอน หุ่นแกมันเกิดมาต้องเป็นผู้ชาย
กินยาพาราสองเม็ดก็หายแล้ว
ไอ้คนนี้น่าเป็นมาก ไอ้คนนี้ไม่น่าเป็น
จริงมันอาจจะเป็นก็ได้
หลับล่าง
เออ หัวชนนี้
เดินสะดุดต้นจะ
ร้อน
เพื่อนหนูคนนี้เขาได้ของ หนูเป็นตัว
<laughs>